สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพัชชานิสาเจรนาเทพ อยู่ชั้นป .1/3 เลขที่ 26 ค่ะ วันนี้หนูจะมาอ่าน นิทาน อีสปเรื่อง สุนัขกับ ขโมยค่ะ ขโมยขึ้นบ้าน หมายจะลักทรัพย์ แต่เขาเหลือบไป มองเห็นสุนัข ยืนจ้องเขาอยู่ ขโมยจึง เอา ขนมที่มีใน กระเป๋าโยนให้สุนัข ที่ เฝ้าบ้านเพื่อจะ ใช้ล่อมัน ไม่ให้เห่าหรือทำร้ายตน สุนัขจึงเห่า ขึ้น มาพร้อมกับ
จำเก่งจำเฟกฮีโร่
บอกว่า
เบิร์ดนะครับในช่วง 1045
ที่เจ้าโยนขนมให้ข้า
เพื่อนๆครับวันนี้เวลา 1 ทุ่มตรงนะครับเรามีนัดกันที่สตูดิโอ
เจ้าต้องการ ปิดปาก
4.5
ข้า
ที่ Lido Forest นั่นเองนะครับเราจะมีการต้อนรับนะครับศิลปินโปรดิวเซอร์เสียงดีนะครับนักร้องขวัญใจสาวๆนะครับแห่งบ้าน
ใช่ไหม ขโมยบอก
Love East Entertainment นะครับ
กับสุนัขไป
อลินโออลินนั่นเองเจ้าของบทเพลงฮิตมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นหัวใจเจ้าเอ๋ยเข็มนาฬิกา
ว่า ข้าเห็นเจ้าเฝ้า
นะครับ วันนี้นะครับมาพร้อมกับซิงเกิลใหม่ล่าสุดครับเลิกรักเอาทีเถอะเพลงที่ถ่ายทอดความรักนะครับจากมุมมองของคนที่เรียกว่าเป็นคนรอบที่ห่วงใยที่สุดโอ้อยากรู้เลยนะครับว่าเพลงนี้จะเนื้อหาเศร้าโรแมน็ต์
บ้าน ตอนกลางคืน ก็กลัว จะ หิว ข้า ก เลยเอาขนม
นะครับสามารถติดตามฟังได้เลยนะครับผ่านการสัมภาษณ์สดๆ
ให้เจ้ากิน ต่างหาก
Fresh ผ่านทางคลื่น Fresh 104.5 แอปพลิเคชัน Fresh Music แล้วก็
สุนัข รู้ทัน
แอปพลิเคชันนะครับหรือว่าจะดูไลฟ์สดๆตลอดการสัมภาษณ์เลยนะครับ Facebook แล้วก็
ขโมย จึงตอบไป ว่า
YouTube Fresh
ไม่ม
ครับย้ำอีกีทีว่าวันนี้นะครับเวลา 1 ทุ่มตรงห้ามพลาดเด็ดขาด
ทางที่เจ้า จะ ได้
ผมของ
อะไรจากบ้านหลังนี้ ว่าแล้ว เจ้าสุนัขก็เห่า ปลุก เจ้า นายของมัน โจรจึง จำใจต้องหนีไป โดยไม่ ได้อะไรติดมือ ไปเลย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า เงินหรือสิ่งของ ไม่ สามารถ แลกกับความ จงรักภักดี ของคนซื่อสัตย์ได้ จบแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ